มีเคสหนึ่งนะคะที่เดินทางไปทำงานเป็นผีน้อยนี่แหละถือวีซ่าท่องเที่ยวแล้วก็เก็บเงินเลือกที่จะถือเงินสดกลับบ้านนะคะแล้วก็พอมาถึงที่สนามบินก็เจอ CID ยึดทรัพย์สินทุกอย่างค่ะ เรื่องนี้นะเป็นเรื่องที่อยากจะเตือนทุกๆคนเลยนะที่จะไปทำงานในเวที่ถือวีซ่าท่องเที่ยวแล้วก็ไปทำงานตามร้านสปาร้านนวดร้านอาหารไปทำที่ไหนก็แล้วแต่ถ้าจะต้องเดินทางกลับเมืองไทย พยายามโอนเงินนะคะเอาเงินที่เราเก็บมาได้ทั้งหมดเพราะว่าถ้าถือวีซ่าท่องเที่ยวเราจะไม่สามารถโอนเงินกลับบ้านได้นะก็ หาวิธีไปโอนเงินกลับบ้านด้วยการอาศัยเพื่อนโอนให้ก็ได้ก็มีคนที่รับบริการโอนเงินอยู่ความสุ่มเสี่ยงในการเดินทางกลับเมืองไทยแล้วเรามีเงินในกระเป๋าเป็นเยอะๆเนี่ย พอขั้นตอนการตรวจคนออกเมืองเนี่ย CID เขาจะเช็คเลยนะทุกครั้งที่เราเดินผ่านimmigration เนี่ยเขาจะเช็คพาสปอร์ตเราและยิ่งเรามาทำงานวีซ่าท่องเที่ยวแล้วเรากลับภายใน3เดือนเนี่ยเขาจะเช็คเลยว่าไอ้3เดือนเนี่ยคุณมีทรัพย์สินอะไรนะแล้วก็คุณมาทำอะไรเขาจะถามซอกแซกมากเลยนะรอบที่พี่กลับเนี่ยจะมีผู้หญิงไทยนะผู้หญิงไทยที่พกเงินเป็นหมื่นๆคือเป็นหมื่นๆเดอร์แฮมนะคะก็คือเป็นหลักแสนนะอยู่ในกระเป๋ารวมไปถึงมี iPhone ทั้งหมด3เครื่องนะคะปรากฏว่าพอเขาเช็คปุ๊บเนี่ยรู้สึกว่าจะถือวีซ่าท่องเที่ยวนะคะทาง CID ก็จะมาประกบตัวเลยแล้วก็ไม่พูดอะไรเขาจะไม่บอกอะไรว่าเขาจะเรียกคุณไปทำไม CID จะบอกแค่ว่าขอเชิญเข้าไปในห้องหน่อย พอเข้าไปในห้องเสร็จปุ๊บ เขาก็พูดภาษาอาหรับิกของเขาที่เราไม่เข้าใจแล้วก็ทำการยึดทรัพย์สินทุกอย่างอย่าคิดว่าเขาไม่รู้นะคะว่าคุณมาทำอะไรเขารู้เพียงแต่ว่าเขาจะหลับตาหรือว่าเขาจะลืมตาส่วนใหญ่แล้วช่วงนี้เขาเคร่งเขาก็จะลืมตาซะส่วนใหญ่นะคะเขาก็จะพิจารณาเลยว่าเงินนี้คุณน่าจะได้มาจากการทำงานผิดกฎหมายคุณไม่ได้มาแบบ work permit คุณมาแบบวีซ่าท่องเที่ยวแล้วคุณได้เงินเนี่ยคือยังไงก็ผิดกฎหมายไม่ว่าคุณจะทำงานถูกกฎหมายหรือทำอะไรก็ตามมันก็ผิดกฎหมายบ้านเขาเขาก็จะยึดหมดเลยรู้สึกว่าคนคนนั้นจะโยนยึดทุกอย่างนะเงินทั้งหมดหลายๆหมื่นที่เขาถือรวมไปถึงโทรศัพท์มือถือ3เครื่องก็โดนยึดนะนี่เป็นอุทาหรณ์สอนใจคนไทยหลายๆคนที่ถือวีซ่าท่องเที่ยวแล้วต้องการจะกลับบ้านพยายามเคลียร์หน้าตักตัวเองนะเคลียร์หน้าตักตัวเองของอย่างโทรศัพท์มือถือมันโอเคมันเขาเรียกว่าอะไรมันไม่สามารถขายได้หรืออะไรได้ก็เอายัดโหลดไปไม่ต้องหิ้วกันทั้งหมดนะคะก็โหลดไปใต้เครื่องก็ได้อะไรเงี้ยพยายามหลีกเลี่ยงที่จะไม่ให้ CID ตรวจให้เขาเห็นว่าเรามีทรัพย์สินน้อยที่สุดในการเดินทางกลับบ้านเขาก็จะไม่ได้สงสัยอะไรเรามากนักนะก็พยายามดูแลรักษาทรัพย์สินของตัวเองให้ดีๆนะคะแล้วก็สื่อสารภาษาอังกฤษค่อนข้างที่สำคัญและจำเป็นหลายๆคนเนี่ยทักกับพี่สิริมาหลายคนมากเลยว่าหนูอยากไปทำงานดูไบจังเลยหนูทำงานอยู่ดูไบ แต่พูดภาษาอังกฤษไม่ได้เลยนะพี่ก็เลยสงสัยว่าจะไปทำงานดูไบได้ยังไงรู้ไหมว่าการที่เราพูดภาษาอังกฤษไม่ได้มันไม่ใช่แค่ใช้ชีวิตอยู่ยากแต่มันเป็นที่จับตาของตำรวจที่ UAE นะคะเพราะฉะนั้น ถ้าฝึกได้ให้รีบฝึกฝึกพูดภาษาอังกฤษให้ปอเอาแบบด่าคนอาหรับิกได้แบบไม่ต้องเกรงใจอ่ะ ทีนี้เราจะไม่มีปัญหาอะไรเพราะเขาจะรู้ว่าอ๋ออีนี่คงแบบ ไม่ได้มาทำอะไรไก่กาแน่ๆเลยอะไรเงี้ยอันนี้แค่เป็นทฤษฎีของพี่นะที่พี่คิดว่าถ้าเราพูดภาษาอังกฤษเก่งเราพูดภาษาอังกฤษได้แล้วเราก็จะแบบมั่นใจในตัวเองแล้วเราจะไม่กลัวพวก CID คนอาหรับิกค่อนข้างที่จะเป็นมิตรแล้วก็ใจดีนะก็พยายามที่จะไม่ทำอะไรผิดกฎเขาเท่านั้นเองนะคะก็เป็นอีกหนึ่งประเด็นเอามาฝากน้องๆทุกคนไว้เจอกันที่สิริไดอารี่วันนี้พี่ไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ